ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาหลวงปู่ทวดนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงพักกิ่งเขายาวเลยนะครับกลัว อันนี้กันนะครับกลัวเบื่อพระกิ่งกันนะครับผม ก็เลยเอาหลวงปู่ทวดมาแทรกก่อนนะครับสักคลิปสองคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยต่อพระกิ่งนะครับเพราะว่าพระกิ่งผมก็ เยอะอยู่นะครับผม ที่บรรพบุรุษสะสมไว้นะครับผม สู่ลูกหลานนะครับคุณปู่และคุณพ่อนะครับผมสมัยนั้นนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระ ของหลวงปู่ทวดนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ก็เริ่มจาก องค์นี้ก่อนนะครับผม ซึ่งก็ เป็นพิมพ์ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวหนังสือครับพิมพ์เตารีดหลังหนังสือนะครับผมแล้วก็ ตัวทอด้วยนะครับผม ซึ่งได้ยินว่านะครับ ก็เป็นพิมพ์นิยมกันนะครับผม ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะเป็นพระหลักราคาหลักแสนนะครับผม หรือถ้าสวยๆก็หลายๆแสนนะครับ ตามที่เห็นคลิป อาจารย์ท่านอื่นลงไว้นะครับผม พอมาอันนี้เอาก็เราก็มีเหมือนกันก็ไปค้นดูนะครับ ก็ไปเจอเอ้าเราก็มีเหมือนกันนะครับผม อย่างที่เขาลงคลิปกันไว้นะครับผม ก็รู้สึกว่าจะราคาสูงอยู่นะครับผมถ้าเป็นพิมพ์ตัวทอนะครับ บังเอิญที่เรียกมา เลือกมาให้ได้ชมกันนี่ก็เป็นตัวทอนะครับผม ซึ่งก็ หาชมได้ยากอยู่นะครับผม แล้วก็ไม่มีตัวทอก็มีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะทำคลิปให้ชมกันนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นตัวทอก่อนนะครับผม นี่ครับตัวทอท่านนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ผมอาจจะไม่เอาอะไรมาชี้นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับตัวทอท่านนะครับผม ตัวทออยู่ตรงกลางนี่นะครับผม แต่ทุกท่านก็คงจะรู้กันอยู่นะครับผม ว่าตำแหน่งตัวถกตัวทออยู่ตรงไหนนะครับแต่ก็สวยครับสวยงดงามนะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับ ถ้ากล้องซูมมากๆก็ภาพแตกนะครับก็เลยอาจจะไม่ซูมอะไรมากมายนะครับผม ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะครับคือตัวทอนะครับ ทอทหารนะครับทอจุดนะครับผมรู้สึกว่าจะมีจุดอยู่ตรงปลายบัวตรงนี้ด้วยนะครับผมตามที่ผมดูนะครับ ซึ่งพระก็ผ่านการใช้มา พอสมควรครับ สมัยคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณปู่ด้วยนะครับผม แล้วก็พี่ชายนะครับผม ยังไม่ได้ใส่กรอบให้ท่านเลยนะครับผม พี่ชายก็อื้อหือนะครับ ไม่ค่อย สนใจกันเท่าไหร่นะครับผม แต่พอดีมาทำคลิปผมอาจจะ ใส่กรอบให้ท่านอยู่ครับผม จะได้ รัตนาขึ้นคอนะครับผม จริงๆพระผมรัตนาขึ้นคอนี่ก็เยอะเลยนะครับผม ใส่สับสลับกันก็อื้อหือเลยนะครับผม แต่ถ้าใส่ทั้งหมดนี่โอ้โหครับ <laughs> คอหนักเลยนะครับผม เสียงพระดังเลยนะครับเสียงพระใหญ่เลยนะครับผม แต่ไม่ใช่หรอกครับ ก็ทำใส่ ให้ท่านเพื่อ พุทธคุณท่านนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองปลอดภัยนะครับผม นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นด้านหลังเป็นตัวรีดนะครับผม เอ่อ เป็นพิมพ์เตารีดแล้วก็ตัวหนังสือครับด้านหลังนะครับผม ยันตัวหนังสือนะครับผม แล้วก็ ให้ดูกันนะครับผม เป็นซึ่งก็โอ้ผ่านการใช้งานมาหนักพอสมควรอยู่ครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับผม แล้วก็สององค์นั้นด้วยนะครับผม ตัวหนังสือจนอื้อหือเลยนะครับผม ลบรอยกันไปพอสมควรนะครับผม ใช้งานหนักกัน พอสมควรอยู่ครับผม พี่ชายก็น่าจะหาซื้อกรอบให้ท่านใส่ให้ท่านนะครับผม เดี๋ยวผมทำคลิปคลิปเสร็จนะครับ ถึงจะซื้อกรอบมาใส่ให้ท่านนะครับผม เอ๊ะเจ้ากรอบสีทองหรือสีขาวดีครับผม แต่ถ้าสีทองก็คิดไปก็น่ากลัวนะครับ เวลาห้อยขึ้นคอนะครับผม ตัดตนาขึ้นคอกลัว วิชาชีพมองนะครับผม แต่ก็สวยครับ สวยงดงามนะครับ โอ้กล้องอาจจะไม่โฟกัสดีเท่าไหร่นะครับ สวยครับ สวยงดงามนะครับผม ดูหน้าตาท่านนะครับ ยิ้มนะครับ เหมือน ในความรู้สึกในสายตาผมนะครับผม ยิ้มอิ่มเอิบนะครับผม เมตตากรุณา อุเบกขานะครับ ใจดีมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ หลัง ใต้ฐานนะครับผม สวยครับ สวยงดงามครับ แต่ยังคมจิ๊บอยู่นะครับผม ตัวลายต่างๆนะครับ ถึงจะผ่านการใช้งานหนักแต่ก็ยังคมจิ๊บอยู่นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ครับสำหรับองค์นี้ก็ เห็นพี่ชายบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับผม ผมก็ไม่ทราบว่า เอ๊ะ ยังไงนะครับ ท่านสร้างการสร้างนี้ก็มีทั้งเนื้อทองแล้วก็ ทองผสมหรือ เนื้อเงินด้วยก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ก็เป็นพิมพ์ที่นี่นะครับผม ก็สวยงดงามอยู่ครับ พี่ชายบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นทอครับ แต่เป็นทอทหารใหญ่นะครับผม ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวใหญ่อยู่นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม กล่อง แต่ก็สวยงดงามอยู่ครับ นี่ก็เป็นตัวหนังสือเหมือนกันครับผม นี่จะเป็นตัวหนังสือเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าโทรศัพท์ผมก็ความร้อนขึ้นนะครับ เห็นแจ้งมาครับ บอกว่าความร้อนอุณหภูมิสูงครับ ครับสวยครับ ทำยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับท้ายนี้ก็ให้หลวงปู่ทวดนะครับ ปกปักรักษาทุกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม อยู่ดีมีแห้งครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ